สวัสดีค่ะคุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะวันนี้คุณรตีพามาที่ร้านอิ่มโอโซนนะคะ อยู่ที่ บ้านหนองบัวค่ะอำเภอบ้านฝางจังหวัด Khonkaen นี่ด้านหน้านะคะ ดู เป็นถนนเข้ามาจากออกมาจากหมู่บ้านไหม นี่แหละดูกระด้ง <laughs> ไป เข้าไปชมข้างในว่าเป็นยังไง ดอกไม้โอ้ยอากาศร้อนค่ะแห้งเหี่ยวหมดเลย ดูดอกไม้ แล้วก็ทำเป็นซุ้มเหมือนนะ โอ้ดอกไม้แห้งเหี่ยวแห้งเหี่ยวน้ำก็เริ่มแห้ง แต่ถ้าแดดร่มลมตกนี่คงจะดีอะเนาะ อากาศก็คงจะดี เอาลืมเดี๋ยว ไป เนี่ย เห็นไหมคะด้านโน้น มีอะไรกินเนี่ยน้ำสีเขียว เดี๋ยวเข้าไปดูค่ะ อาหารมาแล้วนะคะที่เราสั่งวันนี้ จานแรก ตำปูปลาร้า ไม่เผ็ด เป็นผัก ข้าวเหนียว <laughs> กระติบน่ารักเลย นี่ ทำข้าวเหนียวมา กระติบน่ารัก แล้วก็อันนี้คือ ดูนะ เสียงเต้นกระดุกกระดิกอยู่ข้างใน นี่อันนี้ <laughs> นี่กุ้งเต้น อันเนี้ย กุ้งเต้นค่ะ ไม่เผ็ด โอ้ยังเต้นอยู่นะคะมาแบบนี้ แล้วก็ต้องเขย่าเขย่าเขย่าเนี่ยวิธีกินกุ้งเต้นก็จะทำแบบนี้แหละค่ะเขาทำมาแล้วก็ <laughs> ต้องเอามาเขย่า น้องๆยังเต้นอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวชิมสักคำ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวชิมกุ้งเต้นหน่อยตายแล้วยังเต้นอยู่ นี่นะคะ ชิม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  โอเค เนี่ย อร่อย แต่เปรี้ยวนิดหน่อย เปรี้ยวนิดหน่อย แต่อร่อยโอเคไม่เผ็ด มาค่ะทานด้วยกันค่ะไม่เหลืออะไรอีกที่ยังไม่ได้สั่งยังไม่มา
ปลาสมุนไพร
เหลืออีกเมนูหนึ่งนะคะเดี๋ยวค่อยดูกันปลาสมุนไพรเดี๋ยวจะมา เมนูต่อไปนะคะคือ ปลานิลทอดสมุนไพร เนี่ยมาเป็นตัวเลยอันนี้ปลานิลเขาก็ ผ่าตัวออกแบบนี้ค่ะแล้วก็ทอดแล้วก็มีสมุนไพรคือเราบอกให้เขาแยกเครื่องมาแยกน้ำมาคือไม่ได้ราดไม่ได้คลุกกัน จะมาแบบนี้ หอมนะคะ ดู เนื้อปลาเหมือนทอดกรอบ ดูอาหารนี่ค่ะอาหารทั้งหมดวันนี้ที่เราสั่งนะคะ ส้มตำปูปลาร้าหนึ่ง แล้วก็ กุ้งเต้น หนึ่งกุ้งตัวใสๆนะคะกุ้งฝอย และ อีกเมนูมีจานใหญ่ปลานิล ทอดสมุนไพรนี่ค่ะแล้วก็ข้าวเหนียว
โอโซน
เที่ยงวันนี้ที่ร้านอิ่มโอโซนที่บ้านหนองบัวอำเภอบ้านฝางจังหวัด Khonkaen ค่ะ อาหารชิมไปแล้ว2 อย่างอร่อยแต่อันนี้ก็หอมมาค่ะทานเที่ยงด้วยกันค่ะ